พี่น้องมาดูตรงนี้ ดอกไม้ร่วงหล่นเต็มพื้นเลยนะ ดอกสีเหลือง ดอกใหญ่ฮะ แถมยังดอกหอมด้วย ใครรู้บ้างเอ่ยว่านี่คือดอกอะไรนะ เนี่ยดอกสวยๆแบบนี้เลย เนี่ย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาเลาะชมต้นไม้ใน สวนของเราก็เป็นต้นดอกไม้นะ แต่เป็นต้นไม้ใหญ่ที่มีความสูงน่าจะประมาณสัก 10-15 เมตรนะนี่ดูต้นของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ขนาดกลางแล้วกันนะ นี่แหละชื่อว่า คำมอกหลวง หรือมอกยางใหญ่นะ หรือว่าคำมอกช้าง บางที่อาจจะเรียกว่าไข่เน่านะ หรือว่าเมื่อไม่กี่ปีที่ว่าดังๆกันนะในเรื่องของ เป็นสมุนไพรในการ บำรุงเพศชายนะ ที่ดังๆกันข่าวกระแสกันเมื่อ 3-4 ปีก่อนนะ ที่สุโขทัยหรืออะไรนะฮะ ที่ชื่อว่า ผ่าด้ามนี่ฮะหลายคนหากันนะอยากจะได้ไม้ปลูกกัน เนี่ยก็เป็นไม้ที่ถือว่า ดอกหอมนะ ดอกสวยแล้วก็ดอกหอมด้วย ก็จะบานกันแล้วก็จะร่วงกันทั้งวันแหละฮะเนี่ยนะ นี่ฮะดอกสีเหลืองๆสวยงามจริง น้าเล็กก็พามารู้จักกันนะ ใบของเขาก็เป็นลักษณะใบใหญ่นะ ใบเหมือนพวก ใบซ่านฮะ นี่ เผื่อใครกำลังมองหาไม้ สูงใหญ่นะที่ ดอกสวยดอกหอมนี่แหละ ต้นคำมอกหลวงครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ